สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับ อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ไอ้เจ้ากาบี้เวก้ามิดฟิลด์ของสโมสรเซลตาบิโก้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอสัญญาส่วนตัวเกี่ยวกับค่าเหนื่อยให้เจ้าเวก้าพิจารณาด้วยนะครับ ก็สำหรับไอ้เจ้ากาบี้เวก้านะครับแข่งมิดฟิลด์วัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ของเขานะครับจริงๆเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่ได้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ในเกมสุดท้าย ที่ทางเซลตาบีโก้เนี่ยกำลังจะตกชั้นนะครับซึ่งตอนนั้นพวกเขาต้องพบกับสโมสรบาร์เซโลนาก็ได้ไอ้เจ้าเวก้านี่แหละที่ทำประตูชัยให้กับทีมนะครับทำให้ชื่อของเขาเนี่ยมันถูกพูดถึงแล้วก็มาเข้าหูของทางเจอเกนคล็อป ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับรายละเอียดส่วนตัวให้ไอ้เจ้าเวก้าพิจารณานะครับโดยถ้าหากเขาเนี่ย ตกลงที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็จะมอบค่าเหนื่อยให้เขาอยู่ในระดับประมาณสักห้าล้านยูโรต่อปีในทันทีนะครับ ซึ่งห้าล้านยูโรเนี่ยถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ สี่จุดสาม ล้านปอนด์นะ อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการพิจารณาของตัวนักเตะนะครับว่าจะรับข้อเสนอนี้จากทางลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับทางลิเวอร์พูลก็ได้มีการแยบยับกับทางต้นสังกัดเอาไว้แล้วด้วยนะครับว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางสโมสรเซลตาบิโก้พิจารณานะครับเพียงแต่ในตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเซลตาบิโก้เนี่ยจะตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ประมาณสัก สี่สิบ ล้านยูโรนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งไอ้เงินจำนวนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็คิดว่ามันแพงพอสมควรนะครับกับเด็กที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นอยู่ในลีกระดับสูงนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าหากจะยื่นข้อเสนอเข้าไปเนี่ยจำนวนเงินมันน่าจะไม่อยู่ในระดับประมาณสัก สามสิบสี่ ล้านปอนด์ที่ทางเซลตาบิโก้ตั้งไว้นะครับซึ่งก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าก้อนแรกที่ทางลิเวอร์พูลจะยื่นเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของฟาบิโอ คาวาโยกันหน่อยดีกว่านะครับ เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยแกน่าจะไปเปิดตัวกับสโมสร อาร์ บี ไลป์ซิกในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ ก็สำหรับฟาบิโอ คาวาโยนะครับแข้งในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลนะในซีซั่นล่าสุดเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะเพิ่งดึงมาจากสโมสรฟูแล่มก็ตามนะครับซึ่งหลักๆมันก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยยังเด็กเกินไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกมาลงเป็นตำแหน่งตัวจริงได้นะครับ ซึ่งในตลาดซัมเมอร์ครั้งนี้นะครับเขาก็เป็นข่าวพัวพันอยู่กับสโมสร อาร์ บี ไลป์ซิกสโมสรที่อยู่ในศึกบุนเดสลีกาอย่างหนักเลยนะครับเห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยได้เริ่มมีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับและดีลนี้มันก็ใกล้แล้วนะที่จะปิดลง ซึ่งล่าสุดนะครับนักข่าวคนดังเจ้าเดิมอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในดีลของฟาบิโอ คาวาโยเนี่ยมันน่าจะจบแล้วนะครับ โดยทางลิเวอร์พูลจะปล่อยแข้งในนี้ให้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกยืมใช้งานจนจบฤดูกาลหน้านะครับส่วนออปชั่นในการซื้อขาดเนี่ย จะไม่มีแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากมันเป็นคำสั่งของทางเจอเกนคล็อป โดยในรายละเอียดนะครับเห็นบอกว่า อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ยพยายามอย่างหนักเลยนะครับที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับเขานะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ถูกเบรกจากทางเจอเกนคล็อป หลักๆนะครับก็จะประมาณว่าเจอเกนคล็อปเนี่ยยังมีความมั่นใจว่าในอนาคต คาวาโยจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นแข้งในตำแหน่งตัวจริงของสโมสรได้นะครับ แต่ประเด็นก็คือในช่วงนี้แกจำเป็นจะต้องหาโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอซึ่งถ้าหากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อในซีซั่นหน้าเนี่ยโอกาสในการลงสนามมันก็จะค่อนข้างน้อยเพราะในตอนนี้นะครับการแข่งขันในตำแหน่งกองกลางมันค่อนข้างจะเยอะนะแถมในตอนนี้น่าจะมีแข้งในตำแหน่งกองกลางทยอยย้ายเข้ามาอีกประมาณสองคนนะครับ โดยในดีลนี้นะครับทางโรมาโน่ก็ได้ยืนยันนะครับว่าจริงๆเนี่ยดีลมันปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเฟเดริโก เคียซ่ากันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าค่าตัวสุทธิของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะเซ็นสัญญากับเขาเข้าเสริมทีมนะครับ ก็สำหรับเฟเดริโก เคียซ่านะครับแข้งกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของสโมสรจูเวนตุสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ หลักๆนะครับก็จะประมาณว่าไอ้เจ้าเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยแจ้งไปที่สโมสรแล้วนะครับว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีมนะครับเนื่องจากเจ้าตัวต้องการที่จะหาเวลาในการลงสนามให้มันสม่ำเสมอมากกว่านี้นะครับ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังหาแข้งที่จะเข้ามาเป็นอะไหล่ของบังโมนะครับ เนื่องจากบังโมเนี่ยในตอนนี้ก็อายุมากแล้วนะครับไม่น่าที่จะลงสนามได้แบบสม่ำเสมอ ก็เลยมองมาที่เฟเดริโก เคียซ่านี่แหละ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันก็มีสื่ออิตาลีที่ชื่อว่า ลากัสเซตาเดลโลสปอร์ตนะครับได้มีการเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างจะจริงจังกับเฟเดริโก เคียซ่าพอสมควรเลยนะครับ แล้วในเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไป เพียงแต่นะครับจำนวนเงินที่ทางสโมสรยูเวนตุสต้องการเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ ล้านยูโรนะครับสำหรับอนาคตของเจ้าเคียซ่า หรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์นะครับก็ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของสโมสรจูเวนตุสแต่อย่างใดนะครับแถมยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาอีกต่างหากนะครับในช่วงฤดูกาลล่าสุดนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อได้อ้างว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลอยากจะได้ไอ้เจ้าแข้งรายนี้เข้าไปเสริมทีมนะครับก็จำเป็นจะต้องเดินดิวให้ไวๆหน่อยนะครับเนื่องจากในตอนนี้กำลังมีสโมสรอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงก็กำลังเกาะติดสถานการณ์ของเขาอีกหนึ่งทีมเช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวของไรอัน กราเวนเบิร์กต่อเลยนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอให้ไรอัน กราเวนเบิร์กพิจารณานะครับเขาจะรีบตอบรับในทันทีเลยนะ ก็สำหรับไอ้เจ้าไรอัน กราเวนเบิร์กนะครับแข้งกองกลางของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะย้ายออกจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยก็พูดอย่างเปิดเผยเลยนะครับว่าค่อนข้างผิดหวังนะ ที่ตอนย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่เขาหวังไว้นะครับ และถ้าหากมีทางเลือกที่มันน่าสนใจอื่นๆในหลังจากนี้เขาก็พร้อมจะพิจารณานะ ซึ่งก็เป็นการบอกใบ้ว่าแกเนี่ยพร้อมสำหรับการย้ายทีมนะครับถ้าหากมีทีมไหนก็ตามสนใจที่จะดึงเขาไปเสริมทัพ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันมีสองสื่อใหญ่นะครับสื่อแรกก็คือ Liverpool Echo แล้วก็อีกหนึ่งสื่อก็คือฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับได้ออกมาตีข่าวเหมือนกันเป๊ะเลยนะว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย จัดการยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะสู่ขอเขานะครับไลอัน กราเวนเบิร์กแกก็จะรีบตกปากรับคำในทันทีแบบไม่คิดอะไรมากเลยนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับเขาก็บอกประมาณว่าจริงๆไลอันกราเวนเบิร์กเนี่ย ก็มีความสนใจที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเล่นให้กับสโมสรอาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเพียงแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะสุดท้ายเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแกก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งพอย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับก็อย่างที่รู้กันนะก็ไม่สามารถที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงได้นะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ย คิดถึงทางลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับแถมในก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกับทางเจอร์เก้นคล็อป มาบ้างแล้วนะครับซึ่งแกก็ชอบในทัศนคติของทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีการเปิดเผยว่าถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะดึงไอ้เจ้าแข้งในนี้เข้าไปเสริมทัพนะครับจำนวนเงินขั้นต่ำมันจะต้องอยู่ในระดับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งถ้าหากเรามาคำนวณแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่คุ้มค่าคุ้มราคาพอสมควรนะ มีประสบการณ์เล่นในหลายๆรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าจะเป็นศึกบุนเดสลีกานะครับถ้าหากทางสโมสรลิเวอร์พูลดึงเขาเข้ามาเนี่ยก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาในการปรับตัวแต่อย่างใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากจะติดตามกันเอาไว้เนี่ยอย่าลืมฝากกดปุ่ม อ่า subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่ในหลังจากนี้นะครับเราจะได้กลับมาเจอกันอีกในทุกๆวันนะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมและขอลากันเลยก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ